เราจะรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงเห็นไตรลักษณ์ของกายของใจได้ มีเงื่อนไข ก็ต้องมีสมาธิที่ถูกต้องมีจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง หลวงพ่อรวมเรื่องปัญญากับเรื่องสมาธิรวบอยู่ในประโยคที่ต่อกันนะ ให้เรามีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง ถ้าเรามีสติรู้กายรู้ใจเราได้สมถะ ถ้าเราเห็นกายเห็นใจตามความเป็นจริง นั่นวิปัสสนา นี่จะทำวิปัสสนาได้ต้องมีสมาธิมีจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง เนี่ยประโยคเดียวเนี่ยคลุมทั้งสมถะ ทั้งวิปัสสนา แล้วก็บอกเคล็ดลับเลย ตัวสำคัญที่จะทำให้เราเจริญปัญญาได้ คือสมาธิ ที่ตั้งมั่นแล้วก็เป็นกลาง นี่ประโยคที่หลวงพ่อพูดสั้นๆนั่นแหละถ้า เอาไปปฏิบัตินะครอบคลุมการปฏิบัติที่สำคัญไม่หมดละ